สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันที่รอคอยก็ว่าได้นะคะ ก็คือวันที่จะพาน้องเอด้านะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ เพื่อที่จะทำพาสปอร์ตนะทุกคน คือตื่นเต้นแหละเนาะสำหรับคนอยู่ต่างชาตินะไอต่างแดนเนาะก็แบบ มันเป็นวันที่แบบว่า <laughs> รอให้ลูกคอแข็งสักหน่อยนะคะ แล้วก็คือแบบไปทำพาสปอร์ต เราจะได้กลับเมืองไทยกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านถ่ายรูปนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะคะ คือช่วงนี้ที่ตุรกีร้อนมากนะคะ แดดนี่คือแบบสุดๆเลยนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านถ่ายรูปของเรานะคะ ก็ถ่ายไม่นานนะคะ ให้คุณพ่อนะคะ เป็นคนจับนะคะ ให้คุณพ่อเป็นคนอุ้มนะคะ เพื่อที่จะได้สื่อสารกับช่างถ่ายรูปได้ดีกว่านะคะ ถ่ายภาพเสร็จแล้วนะทุกคนค่ะ ก็รอประมาณ30 นาทีนะคะเขาบอกว่าให้เข้าไปเอาได้นะคะ คือระหว่างที่รอนี่คือคุณพ่อก็ ไปจ่ายค่าพาสปอร์ตนะคะที่ไปรษณีย์นะคะ ส่วนคุณแม่ก็คือมาหาที่ให้นมนะคะ ทุกคนค่ะก็คือแบบมันไม่มีที่นะคะ ก็ต้องเข้าร้านขนมหวานหรือว่าอะไรเงี้ยนะสั่งมาชิ้นสองชิ้นนะคะ ก็ทานรอคุณพ่อไปนะคะ ตอนนี้น้องก็ดื่มนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจับเรือนะคะ เดี๋ยวเราก็รอเวลาไปทำพาสปอร์ตค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปทำพาสปอร์ตแล้วนะคะ ก็คือเดินมาไกลมากทุกคนแล้วแดดแรงมากนะคะคือแบบ <laughs> เกรียมนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำนะคะพาสปอร์ตเราลงเวลาไว้นะคะ คือจองคิวไว้ลงเวลาไว้เรียบร้อยนะคะ ก็คือถึงเวลาเราก็เข้าไปเลยนะคะ
ค่ะฝนก็จะมาเล่านะคะว่าปัญหาที่เกิดนะคะ ก็คือการทำพาสปอร์ตให้ลูกเนี่ย คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมไม่แจ้งเกิดไทยแล้วทำพาสปอร์ตไทยไปเลย ฝนก็ฟังจากแม่แม่มาหลายคนนะคะ แบบหลายเขตนะคะเขาก็บอกว่าแต่ละเขตมันมีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ บางเขตมันก็ง่าย บางเขตมันก็ยากนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเราเยอะนะคะ ฝนก็เลยตัดสินใจว่าลองให้แฟนนะคะไปถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูก่อนนะคะ ในเขตนี้นะคะว่าเขาอ่ะต้องการอะไรบ้าง ต้องการพยานหรือเปล่า ต้องการล่ามหรือเปล่านะคะ แฟนก็ได้โทรถามนะคะ แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้มาทำได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็บอกไปแล้วนะคะ คือเราย้ำไปแล้วว่าแม่เป็นต่างชาตินะอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าต้องเอาเอกสารอะไรบ้าง ต้องมีพยานไหม ต้องการล่ามไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่ามาทำได้เลยมาทำได้เลยนะคะ คือวันนั้นแฟนก็จองคิวนะคะ ลงเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปนะคะ ก็คือวันนั้นก็ไปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเสร็จก็คือจ่ายเงินค่าพาสปอร์ตนะคะ ที่ไปรษณีย์นะคะ ก็คือจ่ายไป 1,500นะคะ500 นิดๆนะคะ1 ปีนะคะ อายุพาสปอร์ต1 ปี แล้วก็มีค่าอะไรอีกไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นค่าธรรมเนียมเขาหรือเปล่านะคะ อีก500กว่า วันนั้นจ่ายไป 2,000 ประมาณ 2,015 TL นะคะ ทุกคนคะ ค่ะ พอเสร็จนะคะ ก็คือถึงเวลาไปเนี่ย เจ้าหน้าที่ถามว่า มีพาสปอร์ตแม่ไหมที่แปลเป็นภาษาตุรกีนะคะ แล้วก็ประทับตาโนเทอรี่นะคะ แล้วก็เซ็นยินยอมนะคะค่ะ ต้องมีลายเซ็นคุณแม่ยินยอมนะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เราโทรไปถามวันนั้นเขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะเขาไม่ได้บอกอะไรเราเลย บอกแค่ว่ามาทำได้เลยมาทำได้เลยนะคะ ซึ่งงงมากนะคะ วันนั้นก็เลยไปที่โนเทอรี่ต่อนะคะคือเอาพาสปอร์ตไปแปลเป็นภาษาตุรกีนะคะ พร้อมประทับตรานะคะทุกคน ซึ่งจ่ายไป 900 TL นะคะ ค่าแปล 300 ค่าประทับตรา 600 นะคะ ก็คือจ่ายเสร็จยังไม่ได้เลยนะ เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีคนแปลนะคะ ต้องส่งไปแปลที่อังคารา อังคาราเสร็จก็คือรอวันจันทร์ ไปเอาวันจันทร์ไปเอาวันจันทร์ก็คือให้รอบ่ายนะคะ เป็นไรลูกเปะเหรอ หนูเอียดเหรอลูก อ่ะ เช็ดก่อน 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 <laughs> พอรอนะคะ พอรอวันนั้นที่เขานัดไปรับเอกสารนะคะทุกคน เขามาบอกเราว่าถ้าแม่พูดภาษาตุรกีไม่ได้ อ่านภาษาตุรกีไม่ได้ คือถ้าไม่รู้เรื่องภาษาตุรกีเลยเนี่ย ไม่ได้นะ มีปัญหา ซึ่งเราจ่ายเงินไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันนั้นก็จ่ายเพิ่มอีก300นะทุกคน360กว่าเทอ่ะ คือรวมเบ็ดเสร็จที่โนทารีที่นี่นะคะ จ่ายไปประมาณ1,200กว่า 1,200กว่าสุดท้ายก็คือมาเจอปัญหาใหญ่ก็คือว่าคุณแม่อ่านภาษาตุรกีไม่ได้ก็คือไม่สามารถเอาเอกสารไปได้ เขาไม่ให้นะคะ ต้องไปทำที่อังคาราพร้อมล่าม นะทุกคน คือแบบว่าสรุปแล้วก็คือต้องใช้ล่ามนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงตอนที่โทรไปถามเจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งที่เราแบบพยายามที่จะรอบคอบที่สุดนะคะ กลับมีปัญหา คือเขาบอกทีละอย่าง ไอตอนที่ไปที่โนทารีเนี่ย ไอตอนที่เราให้เอกสารไปอะไรเรียบร้อยเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้บอกเรานะว่าถ้าแม่ไม่ได้ภาษาตุรกีนี่ก็คือจะไม่ได้เอกสารอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้ต้องได้ มาบอกไอตอนที่เราจ่ายเงินไปหมดแล้ว จะถอยก็ไม่ได้แล้วนะคะ คือจะถอยไปทำพาสปอร์ตไทยก็ไม่ได้แล้ว ก็คือต้องทำให้จบ คือมันจ่ายไปจะจบอยู่แล้วนะคะ ก็คือสรุป ได้ไปทำที่อังคารานะคะ ก็คือ ไปแปลเอกสารแปลพาสปอร์ตแม่นะคะ ที่โนทารีที่อังคารานะคะ ก็ได้ ล่ามนะคะ ก็เป็นพี่ปิวนะคะ พี่ปิวนะคะ เดี๋ยวฝนจะแปะลิงก์เฟซไว้ให้นะคะ แกก็รับทำบริการเอกสารต่างๆเลยนะคะ แปลเอกสารทุกอย่างเป็นล่ามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ได้ไปทำที่นั่นนะคะ ซึ่งรอไม่นานแป๊บเดียว แป๊บเดียวแล้วรู้สึกว่าจ่ายถูกกว่าที่นี่ด้วยนะคะ ก็คือแบบโอเคนะคะ พอเรามาทำเนี่ย ก็ใช้เอกสารแค่ใบเดียว กับรูปถ่าย รูปถ่ายอะ เราไปถ่ายรูปมาก็จริงนะทุกคน แต่เขาไม่เอานะคะ เขาเอาไปสแกน เอาไปสแกนแล้วก็คืนรูปเรา นะคะ แค่นั้น รูปถ่าย4ใบนะคะ รูปถ่าย4ใบก็ไปแล้ว120เท เราจะเอาใบเดียวเขาก็ไม่ขายนะคะ ทุกคนคือต้องเอา4ใบ แล้วไอ้ที่ทางเจ้าหน้าที่ดันไม่เอารูปอีก มันก็เลยแบบมีความคิดที่ว่าจะให้เสียเงินเสียทองอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คือแบบนั่นแหละค่ะเป็นปัญหาแบบ อากาศก็ร้อนนะคะ มันก็เลยทำให้ <laughs> คนก็ร้อนไปด้วยนะคะวันนั้นก็คือแบบ เสียเงินฟรีๆไปเลยนะคะ ที่โนทารีที่นี่นะคะก็1,000 กว่านะคะ แล้วก็ไปเสียค่าแปลอีกที่อังคาราอีกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นนะก็ยอมนะคะ เราไปทำพาสปอร์ตนะคะเมื่อวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสนะคะพาสปอร์ตมาแล้วนี่พาสปอร์ตมาแล้วนะคะ1 ปีนะคะพาสปอร์ตของน้องเอด้า1 ปีพาสปอร์ตหนูมาแล้วลูก หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนลูกหนูจะไปหายายๆที่เมืองไทยเหรอลูกฮะ จะไปหายายๆที่เมืองไทยเหรอคะ ตอนนี้ก็จะ3 เดือนแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ หลังจากนี้ก็ นับวันรอนะคะ เรา คิดว่าจะไป ไปต้นเดือนธันวากันนะคะ ทุกคน ก็เนี่ยแหละค่ะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะกับการทำ พาสปอร์ตให้ลูกนะคะก็ เอกสารนะคะที่เขาใช้นะที่ฝนเห็นนะที่ฝนเห็นนะคะก็คือมีพาสปอร์ตแม่นะคะแปลเป็นภาษาตุรกีพร้อมประทับตราเนาะแล้วก็ บัตรประชาสำเนาบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านพ่อนี่แหละค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็มีอะไรอีกอย่างนึงใบเกิดลูกนะคะใบเกิดลูกที่ทางโรงพยาบาลตุรกีออกให้นะคะ คือเขาจะแปะ ในด้านหลังของใบ ที่เราเซ็นยินยอมมาค่ะจากโนทารีนะคะคือแค่ใบเดียวนะคะแค่ใบเดียวแค่นั้นเองคือตอนที่ไปทำพาสปอร์ตก็คือยื่นบัตรประชาชนของน้องนะคะแล้วก็ใบที่ได้มาจากโนทารีนะคะแล้วก็ รูปถ่ายนะคะแค่นั้นแหละค่ะก็คือไม่ถึงประมาณ5นาทีค่ะเสร็จนะคะนั่งรอแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เซ็นชื่อพ่อแม่ก็คือจบนะคะก็รอรับพาสปอร์ตที่บ้านได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะมาแชร์ให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าที่นี่นะคะการทำพาสปอร์ตให้ลูกเป็นยังไงนะคะฝนก็แนะนำว่า ถามนะคะถามย้ำนะคะต้องถามย้ำนะถ้าใครจะทำเนาะถามย้ำดีกว่าขนาดเราย้ำแล้วนะคะยังพลาดนะคะคือพลาดเหมือนพลาดตั้งแต่ต้นเอาง่ายๆนะคะซึ่งเขาไม่ได้บอกเราอ่ะ มันก็เป็นความผิดของเราด้วยนะคะคือต่อจากนี้ก็เดี๋ยวขอสักพักนึงนะคะเดี๋ยวค่อยไปแจ้งเกิดขอสัญชาติไทยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกทุกจ่าสิสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ